ชีวิตจะปังหรือจะพัง อยู่ที่ปลายนิ้วทุกคน อ่ะอย่าเพิ่งรีบเลื่อนหนี ผมหมอบีคนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้จะมาแชร์ตัวเอง เรื่องมันเริ่มจาก ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าผมเป็นหมอดู แต่เชื่อไหม ชีวิตผมเนี่ยพังกว่าดวงคนอื่นอีก คือดูดวงให้คนอื่นแม่นเป๊ะ เรื่องความรักการงานการเงินมาหมด แต่พอดูให้ตัวเองทีไร เงียบกริบ เหมือน GPS หาทางกลับบ้านไม่เจอ วันก่อนนะ แค่จะเลือกเสื้อไปเดท ยังต้องโทรหาหมอคู่หมอดาวอีกคน ถามว่าพี่พี่เสื้อสีฟ้าจะรุ่งไหมวันนี้ พี่แกสวนกลับมา บี ชีวิตมือเนี่ยนะ รุ่งเพราะเสื้อฟ้าไปซักผ้าก่อนไป ทุกคนคิดดูดิ ขนาดเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ยังต้องพึ่งคนอื่น แล้วชีวิตมันจะไปไหนรอด กดไลค์ให้กำลังใจคนดวงซวยอย่างผมหน่อยนะ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกว่า ดวงมันก็แค่ guideline ชีวิตจริงเราต้องลงมือทำเอง แล้วทุกคนล่ะ พึ่งดวงหรือพึ่งตัวเองมากกว่ากัน ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะเพื่อผมจะเอาไปปรับใช้บ้าง แชร์ให้เพื่อนๆมาถกกันหน่อยเร็ว